สวัสดีค่ะ เดือน ฮอนด้า นะคะ วันนี้เดือนจะมารีวิวรถก่อนส่งมอบนะคะ แล้วก็จะอธิบายการใช้งานรถเบื้องต้น แล้วก็วิธีการบำรุงดูแลรักษาห้องเครื่องยนต์เบื้องต้นกันด้วยนะคะ ค่ะสำหรับรุ่นนี้นะคะจะเป็น BRV รุ่น SV นะคะ 7 ที่นั่ง สีเทาค่ะ ส่วนราคาจำหน่ายนะคะจะอยู่ที่ราคา 835,000 บาทค่ะ ส่วนสีที่มีจำหน่ายนะคะ จะมีทั้งหมด 5 สีค่ะ ก็จะมีสีขาวมุกนะคะ สีดำคริสตัล สีเงิน สีเทา แล้วก็สีแดงค่ะ ในส่วนของสีขาวมุกนะคะ จะมีการบวกค่าสีเพิ่ม 10,000 บาทค่ะ ส่วนสีดำแล้วก็สีแดงนะคะ จะมีการบวกค่าสีเพิ่ม 6,000 บาทค่ะ เดี๋ยวเรามาดูรอบคันกันก่อนนะคะว่ารถคันนี้มีการติดตั้งอะไรเพิ่มเติมบ้างค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากด้านหน้าเลยนะคะ ค่ะสำหรับคันนี้นะคะก็จะมีการติดตั้งแผงใต้กันชนด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังให้นะคะ มองเห็นกันไหมเอ่ย แดดค่อนข้างร้อนนิดนึงนะคะ ก็จะเป็นแผงใต้กันชนสีดำตรงนี้ค่ะ ก็จะเพิ่มความสปอร์ตมากขึ้นด้วย นี่ก็จะเป็นด้านข้างตัวรถค่ะ แล้วก็จะมีการติดตั้งนะคะในส่วนของ คิ้วกระจกมองข้างค่ะ จะเป็นแบบโครเมียมให้นะคะ นี่ก็จะเป็นคิ้วกันสาดค่ะ ฝาถังน้ำมันนะคะ จะอยู่ด้านซ้ายมือ เสียงค่อนข้างดังนิดนึงนะคะ เพราะว่า เดินอัดวิดีโออยู่ที่หน้าโชว์รูมกันเลย ส่วนด้านล่างตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของแผงใต้กันชนด้านหลังค่ะ แล้วก็ในส่วนของปลอกท่อนะคะ ด้านบนก็จะเป็นในส่วนของสปอยเลอร์ค่ะ สปอยเลอร์จะเป็นแบบมีไฟเบรกให้ แล้วก็ติดตั้งเสาอากาศครีบฉลามนะคะ เพิ่มเติม อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของสปอยเลอร์ด้านหลัง ตรงนู้นนะคะก็จะมี รถนะคะ จะมีเทรลเลอร์มาส่งรถให้เรา แล้วก็จะมีการติดตั้งกันรอยมือจับให้นะคะ จะเป็นเบ้ากันรอย 4 จุดค่ะ หน้าหลังซ้ายขวา เบ้ากันรอยนะคะ ก็จะ มีหน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ โอเคค่ะ เราก็ดูรถกันรอบคันแล้วนะคะ เดี๋ยว เดินพาไปดูด้านในกันค่ะว่าด้านในมีหน้าตาเป็นยังไงนะคะ สำหรับ BRV ของเรานะคะ จะเป็นเครื่องยนต์ 1,500 ซีซีนะคะ 117 แรงม้า น้ำมันที่เติมได้นะคะ ก็จะเติมได้ตั้งแต่เบนซินนะคะ แก๊สโซฮอล์ 91 95 E10 E20 แล้วก็ E85 เลยค่ะ สำหรับกุญแจนะคะ รถรุ่นนี้ จะเป็นกุญแจรีโมทนะคะ จะมีหน้าตาแบบนี้ มองเห็นกันไหมเอ่ย กล้องเบลอจังเลย ก็จะมีปุ่มล็อกรถนะคะ แล้วก็ปุ่มปลดล็อกรถให้ค่ะ หรือเราสามารถล็อกรถปลดล็อกรถได้ที่ปุ่มดำตรงนี้ได้เลยนะคะ ถ้าเราจะล็อกรถค่ะ เราก็กดปุ่มดำตรงนี้ค่ะ เพื่อที่ล็อกรถนะคะ แล้วก็ถ้าเราจะปลดล็อกก็คือกดปุ่มดำค่ะ ก็จะเป็นการปลดล็อกรถนะคะ โอเค สำหรับรถรุ่นนี้นะคะ ก็จะเป็นรุ่น 7 ที่นั่งค่ะ ภายในเบาะภายในนะคะ ก็จะเป็นเบาะหนัง สีจะเป็นสีทูโทนนะคะ สีดำกับสีแดง เดี๋ยวเรามาเริ่มจากแผงประตูหน้าขวาเลยค่ะ ว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะมีปุ่ม ควบคุมกระจกมองข้างนะคะ จะปรับแล้วก็พับไฟฟ้า ปุ่มล็อกกระจกให้ ปุ่มเซ็นทรัลล็อกค่ะ แล้วก็ปุ่มควบคุมกระจก4บานนะคะ ฝั่งคนขับ อันนี้ก็จะเป็น ในส่วนของ ประตูข้างนะคะ แผงประตูด้านข้างก็จะ เย็บด้วยหนังสีแดงให้ โอเค ถัดมาค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นในส่วนของปุ่มสตาร์ทค่ะ ปุ่มสตาร์ทนะคะจะอยู่ทางด้านขวามือ ปุ่ม VSA ค่ะ ระบบช่วยควบคุมการทรงตัวขณะเข้าโค้ง ระบบตัวนี้นะคะ เขาจะทำงานอัตโนมัติเลย เวลาเราเข้าโค้งนะคะ เวลาถ้าเราหักพวงมาลัยมากเกินไป อาจจะทำให้รถเรามุดโค้งได้ หรือถ้าหักน้อยเกินไปอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะทำให้รถเราหลุดโค้งได้ ระบบตัวนี้นะคะ จะช่วยควบคุมล้อ แล้วก็ตัวรถให้อยู่ในเส้นทางเดินรถค่ะ โอเคค่ะ ถัดมาค่ะ ตำแหน่งเปิดฝากระโปรงหน้ารถนะคะ จะอยู่ด้านขวามือค่ะ แป้นคันเร่งนะคะ แล้วก็แป้นเบรกค่ะ แล้วก็ส่วนตรงนี้นะคะ จะเป็นตำแหน่งเปิดฝาถังน้ำมันค่ะ ก็จะเป็นในส่วนของเบาะนะคะ สามารถปรับได้6ทิศทาง ปรับเลื่อนหน้าหลังได้ ปรับเอนได้ แล้วก็สามารถปรับสูงต่ำได้นะคะ โอเค ส่วนตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นสติกเกอร์เติมลมยางค่ะ ล้อหน้าเติม 32 นะคะ ล้อหลังก็เติม 32 ยางอะไหล่นะคะ ให้เติม 60 ปอนด์ ยางอะไหล่นะคะ เดือนแนะนำให้เช็คลมยางทุกๆ 6 เดือนค่ะ โอเค เดี๋ยวเดือนจะพาสตาร์ทรถนะคะ ให้ดูในส่วนของมาตรวัดนะคะ แล้วก็ในส่วนของหน้าจอเครื่องเสียงค่ะ ส่วนวิธีการสตาร์ทรถนะคะ ก็เหยียบเบรกค่ะ แล้วก็กดปุ่มสตาร์ท โอเค ส่วนตรงนี้แดดนิดนึงนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นในส่วนของหน้าตาของมาตรวัดนะคะ ด้านซ้ายสุดเลยนะคะ ก็จะเป็นรอบเครื่องยนต์ แล้วก็ตำแหน่งเกียร์ค่ะ ตรงกลางก็จะเป็นเข็มไมล์นะคะ แล้วก็สัญลักษณ์ต่างๆบนมาตรวัด ส่วนสัญลักษณ์ต่างๆบนมาตรวัดนะคะ จะมี3สีค่ะ เขียวเหลืองแดง เหมือนสัญลักษณ์ไฟแดงนั่นเลยนะคะ ก็สีแดงอันตรายค่ะ สีส้มไฟเตือน สีเขียวก็จะเป็นสถานะปกตินะคะ ถัดมาค่ะ ด้านขวามือนะคะ ก็จะเป็นหน้าจอแสดงผลข้อมูลต่างๆนะคะ ของรถของเราก็จะมีเวลาบอกนะคะ แล้วก็กิโลเมตรรวมค่ะ ทริป A ทริป B อุณหภูมิภายนอกค่ะ แล้วก็ระดับน้ำมันค่ะ ในส่วนของการปรับตั้งค่ามาตรวัดตรงนี้นะคะ เราสามารถกดได้ที่ปุ่มตรงนี้ค่ะ จะมีปุ่มดำตรงนี้นะคะ สามารถกดดูได้เลย พอเรากดไปก็จะเจอคำว่า range นะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นอัตราเฉลี่ยทั้งหมดนะคะ คำนวณระยะทางทั้งหมดว่าน้ำมันที่เรามีอยู่ตอนนี้สามารถวิ่งได้อีกประมาณกี่กิโลค่ะ AVG ตัวนี้นะคะ จะเป็นอัตราเฉลี่ยน้ำมันของทริป A ค่ะ ทริป B นี่ก็จะเป็นการตั้งเวลานะคะ ตัวนี้เดือนก็ตั้งค่าเวลาไว้ให้แล้ว เวลาตัวนี้นะคะจะโชว์ที่ 12 ชั่วโมงค่ะ โอเค ถัดมาค่ะ ก็จะเป็นในส่วนของ พวงมาลัยนะคะ พวงมาลัยก็จะมี ฟังก์ชันบนพวงมาลัยนะคะ ก็จะมีปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียง เปลี่ยนเพลงเปลี่ยนคลื่นเปลี่ยนช่องนะคะ แล้วก็เลือกโหมดในโหมดของ เครื่องเสียงด้วยค่ะ ส่วนถุงลมนิรภัยนะคะ จะมีคู่หน้าค่ะ จะมีสัญลักษณ์บอกนะคะ โอเค ถัดมาค่ะ ก็ตรงนี้นะคะจะเป็นในส่วนของหน้าจอเครื่องเสียงของเรานะคะ หน้าจอเครื่องเสียงก็จะสามารถมองเห็นได้ชัดเจนนะคะ ใช้งานง่ายด้วย นี้ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นในส่วนของปุ่ม Home ก็จะมี Media นะคะ HDMI ค่ะ แล้วก็ปุ่มโทรศัพท์ แล้วก็การตั้งค่าต่างๆของเครื่องเสียง ส่วน Media นะคะของเราที่สามารถฟังได้ก็จะมีจาก FM นะคะ AM USB iPod AUX ค่ะ แล้วก็ในส่วนของการเชื่อมต่อบลูทูธนะคะ ถ้าเราเชื่อมต่อบลูทูธนะคะ เราก็สามารถ รับสายวางสายได้ด้วย เปิดเพลงฟังได้ด้วยนะคะ ข้อมูลต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรเข้า เบอร์โทรออกนะคะ แล้วก็ข้อมูลการโทรล่าสุดหรือสมุดโทรศัพท์นะคะ ถ้าเราเชื่อมต่อบลูทูธเขาก็จะซิงค์ให้ที่เครื่องเสียงของเราด้วยค่ะ โอเค ส่วนพอร์ต ช่องเสียบนะคะของ USB AUX แล้วก็ HDMI นะคะ จะอยู่ตรงนี้ค่ะ วิธีการใช้งานนะคะ ก็กดแบบนี้ค่ะ แล้วตัวเนี้ยเขาก็จะเด้งออกมา อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของไฟฉุกเฉินค่ะ โอเค ถัดมาค่ะ ก็จะเป็นในส่วนของระบบแอร์นะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นเปิดปิดนะคะ อันนี้จะเป็น แอร์ด้านหลังค่ะ ส่วนตัวนี้จะเป็นทิศทางลมแอร์นะคะ อันนี้ Cool Max AC ค่ะ Air Auto นะคะ ด้านขวานะคะจะเป็นในส่วนของอุณหภูมิ ด้านซ้ายนะคะจะเป็นระดับพัดลมค่ะ อันนี้จะเป็นอากาศหมุนเวียนในรถแล้วก็นอกรถนะคะ โดยปกติแล้วเราก็ใช้อากาศหมุนเวียนในรถกัน โอเคค่ะ ถัดมาค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะจะเป็น power outlet นะคะ ช่องจ่ายไฟสำรอง ถัดมาค่ะ จะเป็นในส่วนของระบบเกียร์นะคะ P จอดค่ะ R ถอยหลัง N เกียร์ว่าง D เดินหน้า S กับ L นะคะ จะเป็นในส่วนของเกียร์ต่ำ ใช้ก็ในกรณีที่ขึ้นเขาลงเขานะคะ ส่วนปุ่มตรงนี้นะคะ จะเป็นปุ่ม Shift Lock ใช้ในกรณีที่จอดรถซ้อนคันค่ะ เวลาเราดับเครื่องยนต์นะคะ ให้เราดึงดอกกุญแจนะคะ ออกจากกุญแจ แล้วก็เสียบลงไปตรงช่องตรงนี้ค่ะ บีบเกียร์นะคะ มาที่ตำแหน่ง N เพื่อเป็นการปลดเกียร์ว่างนะคะ ลงรถเราก็ล็อกรถปกติเลยค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็น ในส่วนของเบรกมือค่ะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของภายในห้องโดยสารนะคะ นี่ก็จะเป็น เบาะแถว2 นี่ก็จะเป็นในส่วนของแอร์ที่ไปตอนหลัง เบาะก็จะเป็นสีดำทูโทนทั้งหมดเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเดือนจะพาไปดูในส่วนของ ห้อง ผู้โดยสารตอนหลังนะคะ แล้วก็ห้องสัมภาระท้ายกันค่ะว่ามีหน้าตาเป็นยังไงนะคะ โอเคค่ะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของเบาะแถว2นะคะ เบาะแถว2ของเรานะคะ สามารถปรับเลื่อนหน้าหลังได้ แล้วก็สามารถปรับเอนได้นะคะ ถ้าปรับเอนแล้วก็ปรับจากสลักตรงนี้ได้เลยนะคะ ถ้าปรับเลื่อนหน้าหลังนะคะ ก็จะมีสลักให้ตรงนี้ค่ะ แล้วก็ในส่วนของ ตรงนี้ ในส่วนของเข็มขัดนิรภัยนะคะ ก็จะมีทุกจุดตำแหน่งที่นั่งเลย คนนั่งตรงกลางตรงนี้นะคะ ก็เข็มขัดนิรภัยจะดึงมาจากด้านโน้นค่ะ โอเค วิธีการพับเบาะนะคะ ก็ ง่ายๆค่ะ เราแทบไม่ต้องใช้แรง ในการดึงเลยนะคะ ก็จะมีสลักตรงนี้ค่ะ แล้วก็ดันสลักมาด้านหน้า มันก็จะเป็นจังหวะของเขานะคะ เรากดปุ๊บมันก็จะเด้งขึ้นเลยค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็สามารถ ขึ้นนั่งได้นะคะ ด้านหลังนะคะ สามารถนั่งได้2คนค่ะ แล้วก็จะมีที่วางแก้วให้ ที่วางแก้วนะคะ ก็จะมีทุกจุดตำแหน่งที่นั่งเลย โอเค เดี๋ยวเราไปดูห้องสัมภาระท้ายกันค่ะ ส่วนวิธีการเปิดห้องสัมภาระท้ายของเรานะคะ สังเกตสัญลักษณ์ H mark นะคะ ใช้มือสอดเข้าไปค่ะ แล้วก็กดปุ่มจะอยู่ตรงนี้ค่ะ แล้วก็ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของตำแหน่งกล้องมองหลัง อันนี้จะเป็นกล่องของแถม สักครู่นะคะ โอเค ส่วนตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของหน้าตาห้องสัมภาระท้าย เบาะแถว3ตรงนี้นะคะ ถ้าเราไม่ได้ใช้งาน เราก็สามารถพับเก็บได้นะคะ วิธีการพับเก็บค่ะ ก็จะมีเราใช้มือสอดเข้าไปตรงนี้นะคะ จะมีสลักอยู่ตรงนี้ แล้วก็ดันสลักไปทางด้านหน้าค่ะ แล้วก็สามารถพับเก็บเบาะได้ ถ้าไม่มีคนนั่งนะคะ มันก็จะเพิ่มพื้นที่ วางสัมภาระเราได้ด้วยค่ะ ในส่วนของยางอะไหล่นะคะ จะอยู่ด้านล่างค่ะ จะอยู่ใต้ท้องรถนะคะ ส่วนเครื่องมือแล้วก็แม่แรงนะคะ ของรถรุ่นนี้นะคะ ของรถ BRV จะอยู่ด้านข้างตรงนี้ค่ะ ก็คือเราดึงตรงนี้ออกมานะคะ ก็จะมีเครื่องมือแม่แรงให้ โอเค ในส่วนของ การใช้งานรถก็มีประมาณนี้ค่ะ ถ้าลูกค้าท่านไหนนะคะ สนใจอยากเข้ามาชมรถ สามารถเข้ามาชมรถนะคะ ได้ที่โชว์รูม ฮอนด้าอุบลของเราเลย ทั้งสาขาในเมืองแล้วก็สาขาห้วยคุ้มเลยนะคะ ในส่วนของรถยนต์ของเรานะคะ จะ ต้องเข้ามาเช็คระยะนะคะ ทุกๆ 6 เดือน หรือทุกๆ 10,000 กิโลเมตรนะคะ แล้วแต่อย่างใดอย่างหนึ่งมาถึงก่อนค่ะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เดือนต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ ก่อนจากกันไปนะคะ เดือนฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ฝากกดติดตามให้ด้วยค่ะ ถ้าลูกค้าท่านไหนนะคะ อยากได้ข้อมูลตรงไหนเพิ่มเติมหรืออยากให้เดือนมารีวิวรถรุ่นไหนให้ดูกันนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะคะ เดี๋ยวเดือนจะมารีวิวให้ดูกันค่ะ สำหรับวันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ